แฟนจ๋าแฟน แฟนอ้ายเจ้าไปไหนลา ลืมไร่นาหอมเกรียมกระเทียมแห้งแล้ง อาชีพเคยทำเจ้าเปลี่ยนหรือไร ลำไยดาแลน สาวเนื้อแน่น แฟนอ้ายลืมชายเว้าวอน
นี่หมักกบเนาะ แล้วทีนี้ก็หมักอึ่งเนาะ นี่ใส่เกลือด้วย ชูรสหรือยังหวะ ชูรสยังไม่ได้ใส่ ใส่ชูรสเนาะ แล้วก็ใส่ อันนี้อะไรล่ะ นี่เสร็จแล้วเนาะ แล้วหมักไข่เนาะ ใส่เกลือแล้วเนาะ ใส่เกลือแล้วใส่ผงชูรสเนาะ นี่ไข่กบนะครับ ไข่กบไข่อึ่งนะครับ นี่ แล้วก็ใส่ขมิ้นนะครับ นี่
ระยะทาง
โอ้ย แตกแล้วเนาะ คนแรงจะแตกเนาะ อย่างนี้เอาเนาะเจ้าเนาะ
ค่ะ
เค็มพอหรือยังล่ะ การพลาดเนาะ เอาเค็มอีกสักหน่อยได้ไหม เดี๋ยวจะเน่าเนาะ เดี๋ยวจะเน่า แค่นี้ก็โอเคแล้ว
เมื่อสิ้นฝนจนออกนา ลมวาวพัดรวงข้าวไวไว ให้คิดถึงคนอยู่ไกล หัวใจไหวไหวปลิวเลือน